แต่ก่อนไม่เคยมีหนี้มีสินมาเนี่ยระยะหลังต้องปากกัดตีนถีบ
เป็นหนี้เหรอ7-8 แสนออมสินก็กู้มาธกส.ก็กู้มานอกระบบก็กู้มา
โดนค้ำประกันออมสิน เขาไม่ส่ง เราเนี่ยโดนบังคับคดียึดทรัพย์เลย มีที่โฉนด3 ไร่อ่ะต้องไปกู้ดอก10%มาจ่ายอ่ะ
บางทีเราขายไม่ได้เราก็ขอผ่อนเขาเขาก็บอกพรุ่งนี้จริงๆนะอะไรประมาณเนี้ยบางทีหลบก็มีลูกหลบก็มีไม่ใช่ว่าหนีเขานะเราไม่มีอ่ะเราอายเขาอ่ะลูก
เคยปรึกษาทางธนาคารแล้วเขาบอกถ้าเราทำปรับโครงสร้างหนี้เราจะเสียเครดิต เราก็เลยไม่ยอมเอา
ไม่เคยไม่รู้ว่ายังไงอ่ะ ปรับโครงสร้างหนี้นี่หมายถึงว่า เขาให้ อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะลูก
มันเป็นการปรับให้เรายืดระยะเวลาเราไป แต่ว่าดอกเบี้ยมันก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วย
ถ้า ร้านค้าที่เราเปิดไว้ยอดขายมันตก เงินที่เราจะมีเหลือไว้สำหรับการชำระหนี้เนี่ยมันก็ลดลงเป็นธรรมดาถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นความจำเป็นโดยธรรมชาติที่จะต้องไปคุยตกลงเงื่อนไขใหม่กับเจ้าหนี้ เดิมทีอาจจะมีความเข้าใจว่าการปรับโครงสร้างหนี้หมายถึงว่าหนี้ต้องเป็นหนี้เสียมาก่อน คือค้างชำระมาแล้วไม่น้อยกว่า 3 เดือน แต่ที่จริงแล้วการปรับโครงสร้างหนี้ก็คือการไปเจรจาระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นหนี้เสียก็ได้นะครับ
การปรับโครงสร้างหนี้มันเป็นสิ่งที่ดี เพียงแต่ว่าเราเอาไปผูกกับคำว่าหนี้เสีย เวลาไปยื่นกู้ ถ้าคุณมีการปรับโครงสร้างหนี้เอาไว้เนี่ยแบงค์เนี่ยเขาจะพิจารณาว่าที่ผ่านมาเนี่ยการผ่อนเป็นยังไง ผ่อนมาแล้วสม่ำเสมอหรือเปล่า เขาก็จะพิจารณาให้กู้ใหม่นะคะ มันไม่ใช่ว่ามีการปรับโครงสร้างหนี้แล้วไม่ได้สินเชื่อใหม่ ทีนี้ทุกคนควรที่จะระมัดระวังอย่าให้เป็นหนี้เสีย
สำหรับคนที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง มันก็มีแนวทางไปคุยกับเจ้าหนี้อยู่ถึง 8 แบบ ขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเองจะผ่อนยังไงไหวบ้าง โดยทั่วไปหนี้ก้อนหนึ่งจะแบ่งคร่าวๆเป็นเงินต้น ดอกเบี้ยและกรอบเวลา ซึ่งเราสามารถต่อรองขอให้เพิ่มลดอะไรบางอย่างใน 3 ส่วนนี้ได้ เช่นแบบแรกคือยืดหนี้ คือขยายกรอบเวลาออกไป พอเฉลี่ยยอดชำระต่อเดือนใหม่ก็จะได้ผ่อนน้อยลง แต่คุณต้องยอมจ่ายดอกเบี้ยรวมตลอดสัญญาเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย แลกกับเวลาที่เพิ่มมา ดังนั้นถ้าคุณยังจ่ายไว้ ก็ไม่ควรใช้วิธีนี้ เพราะภาระดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้น หรือคุณอาจขอพักชำระเงินต้นก็ได้ จ่ายแต่ดอกเบี้ยไปก่อนจะได้ไม่โดนเบี้ยผิดนัด วิธีนี้เงินต้นไม่ลดแถมยังเอาไปกองไว้ในอนาคต แต่อย่างน้อยรายจ่ายช่วงที่ฝืดเคืองมันก็ลดลงจริงๆ ไว้มีเงินเมื่อไหร่ค่อยไปโปะอีกที โดยเงินต้นที่พักไปจะเอาไปจ่ายช่วงท้ายสัญญา จ่ายงวดสุดท้าย หรือเฉลี่ยตามระยะเวลาสัญญาที่เหลือก็ได้ ยกหรือผ่อนปรนดอกเบี้ยผิดนัดชำระหนี้ กรณีนี้จะเกิดขึ้นเมื่อคุณส่งไม่ทัน แล้วเจอดอกเบี้ยค่าปรับโหดจนไปต่อไม่ไหว บางทีจ่ายไปไม่ถึงเงินต้นด้วยซ้ำ ก็อาจจะลองคุยดูว่ายกตรงนี้ให้ได้ไหม
เดิมทีตามสัญญาเนี่ยกำหนดไว้ว่าดอกเบี้ยคิดเท่านี้เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดว่าเราเกิดผิดนัดชำระแล้วเนี่ยมาคิดในอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นทีนี้ถ้าเกิดว่าเราขอเจรจากับเจ้าหนี้ได้ว่าลดหย่อนในส่วนของดอกเบี้ยหรือว่าค่าปรับเจ้าหนี้ก็อาจจะมีการยกให้ในส่วนนั้นซึ่งอาจจะทำโดยการกลับไปใช้ดอกเบี้ยตามสัญญาเอาดอกเบี้ยปรับหรือว่าค่าปรับที่เกิดขึ้นเนี่ยไปไว้ในช่วงหลังถ้าเกิดว่าลูกหนี้สามารถที่จะกลับมาปฏิบัติได้ตามเงื่อนไขปกติได้ตอนท้ายที่สุดก็อาจจะยอมยกในส่วนที่เป็นดอกเบี้ยปรับให้ลูกหนี้นะครับ
อีกวิธีคือการลดอัตราดอกเบี้ย เช่นหนี้เก่าอยู่ที่บวก 2% ต่อปีจนดอกเริ่มสูง ผ่อนที่อัตราเดิมไม่ไหว ลองคุยดูอาจจะขอลดได้ หรือลดดอกอีกแบบมักจะมาคู่กับวิธีเปลี่ยนประเภทหนี้ไปเลย เช่นเงินสดจากบัตรนี่จะดอกสูงเพราะให้กดเมื่อไหร่ก็ได้เท่าไหร่ก็ได้ในวงเงิน แต่ถ้ารวบตึงมาเปลี่ยนเป็น term loan หรือสินเชื่อที่มีระยะเวลาได้ ดอกเบี้ยก็จะถูกลง ถ้าเปลี่ยนประเภทหนี้ยังดูไม่ใช่ คุณอาจจะรีไฟแนนซ์เลยก็ได้ พูดง่ายๆ คือหาเจ้าหนี้ใหม่ที่ให้เงื่อนไขโอเคกว่าเดิม ปกติคนกู้บ้านจะคุ้นเคยกับการรีไฟแนนซ์ดี แต่จริงๆหนี้บัตรเครดิต บัตรเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลอะไรพวกนี้ก็เริ่มมีบริการรีไฟแนนซ์แบบเดียวกันได้บ้างแล้วที่ธนาคารออมสินเป็นต้น
สำหรับสินเชื่อบัตรเดิมทีเราไม่ค่อยได้ทำกันซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยก็พยายามผลักดันอยู่เหมือนกันว่าให้ผู้ให้บริการสินเชื่อบัตรแต่ละแห่งเนี่ยมีตัวเลือกที่เป็น term loan ไว้สำหรับลูกค้าที่มีความต้องการที่จะเปลี่ยน
ถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือเจ้าของร้านค้าเล็กๆ เงินหมุนคือสิ่งที่จำเป็นสุด จึงมีวิธีเพิ่มเงินทุนหมุนเวียน แยกมาให้เงินก้อนใหม่ เรียกว่าสินเชื่อ WC ให้คุณทำทุนไปก่อน ใครสนใจวิธีนี้ก็ควรจะเตรียมเหตุผลและประมาณแผนค่าใช้จ่ายในช่วง 6-12 เดือนข้างหน้า มาให้สถาบันการเงินดูกันว่าจะให้กู้วงเงินเท่าไหร่ สุดท้าย ถ้ากัดฟันใช้เงินออมของตัวเอง ขายของบางชิ้นหรือไปหายืมเงินมาได้ การปิดจบด้วยเงินก้อนก็เป็นทางออกที่ดีในภาวะแบบนี้ วิธีนี้เหมาะจะใช้ปิดหนี้ให้จบไปโดยที่ได้ส่วนลด อาจจะไม่ต้องจ่ายค่างวดไปเลยก้อนหนึ่งแลกกับการที่รีบปิดเหลือแค่งวด2งวด เราก็หมดหนี้เจ้าหนี้ก็ได้เงินเร็ว แฮปปี้กันทุกฝ่าย
ช่วงนี้เราก็อยากจะให้เราอยู่รอดเนาะเราพยายาม ดิ้นอย่างนี้อย่างนี้มันอาจจะช้า ถ้าเกิดมีคนชี้แนะงั้น เราก็น่าเข้าไปปรึกษาน่าเรียนรู้
ถ้าได้คำปรึกษามันก็คงจะดีขึ้น
เราไม่รู้จะไปปรึกษาที่ไหน
คลินิกแก้หนี้เปิดตั้งแต่ปี 60 นะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ผ่านมา 3 ปี สามารถเข้าไปในเว็บไซต์คลินิกแก้หนี้ได้เลย หรือไม่ก็โทรศัพท์ไปที่ call center 026102266 นะคะ ภาระหนี้สินขอให้ติดต่อกับเจ้าหนี้ คิดง่ายๆว่าถ้าเกิดเราให้เพื่อนยืมเงินอย่างเงี้ย เพื่อนมาคุยกับเราดีกว่าเพื่อนหนีหายไป สิ่งที่สำคัญที่จะขอก็คือ 1 อย่าไปกู้นอกระบบ เพราะว่ามันจะทำให้ปัญหานี้ยิ่งยากในการแก้ อันที่2ใครที่กำลังผ่อนรถอยู่ อย่าเอารถไปจำนำ มันผิดอาญา แล้วก็มันยิ่งทำให้การแก้ปัญหาน่ะยากขึ้นไปอีก คือไม่จ่ายเขาแค่วันเดียวอ่ะ คุณจะหารถไม่เจอเลย
ที่พูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องของหนี้กับสถาบันการเงินและผู้ประกอบการสินเชื่อในระบบส่วนสำหรับการกู้ยืมกันเองทุกวันนี้มีอยู่ครับแหล่งเงินให้ประชาชนเอาไปปิดหนี้นอกระบบถ้าไม่ใช่จากธนาคารพาณิชย์ที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะครับก็จะมีสถาบันการเงินเฉพาะกิจเช่นออมสินธกส.เขาก็มีโครงการเงินก้อนสำหรับให้ประชาชนที่เข้าข่ายเอาเงินก้อนนี้ไปปิดหนี้นอกระบบเหล่านั้นได้อาจจะต้องอยู่ในกลุ่มอาชีพที่เขาสนับสนุนใช่ไหมครับเช่นเป็นพ่อค้าแม่ขายหาบเร่แผงลอยขอฝาก3อย่างอย่าคิดฟุ้งซ่านปัญหามีทางออกอย่าคิดสั้นอันนี้ก็ตามที่เข้าใจกันเลยครับอย่างสุดท้ายก็คืออย่าคิดคนเดียวมีทางด่วนแก้หนี้อยู่มีเบอร์โทร 12 13 ของศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินอยู่นะครับถ้าคุณรู้สึก ว่าไม่มีทางออกแล้วโทรมาคุยได้นะครับพร้อมให้คำปรึกษาครับ